นี่คือเกมที่จะฝึกความแข็งแกร่งของคุณ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ หลายๆคนอาจจะเห็นจากในหนังนะฮะ ที่อัศวินดึงดาบออกจากก้อนหิน เกมนี้เขาจำลองมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ความแข็งแกร่งของคุณนั้นมีเท่าไหร่ ความมุ่งมั่นมีแค่ไหน ใส่มันลงไปในเกมนี้ เกมนี้มีชื่อว่า The One Who Pull Out the Sword Will be crowned King ตัวหนังสืออ่านยากมาก ใครที่ดึงดาบออกจากก้อนหินได้ จะกลายเป็นราชา แน่นอนผมพร้อมแล้ว ที่จะลองทดสอบพละกำลังและความแข็งแกร่งของผม ในการดึงดาบมีออนไลน์ด้วยเหรอ ในออนไลน์ ดาบจะยาวขึ้นและหนักขึ้น ทุกครั้งที่มีคนดึงดาบออกมาได้ เรียกได้ว่าออนไลน์นั้นเหมาะสำหรับผมมาก มันท้าทายจริงๆ เอ่อ หันได้แค่นี้เหรอ หมุนกล้องได้แค่นี้นะฮะ ดึงยังไง ดึงขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันง่าย ทำไมมันง่าย โอ้โอ้ ที่ลองเมาส์ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรายกเมาส์ลงมาได้ไหม ได้ได้ได้ อ๋อ คือถ้าเกิดหลุดอย่างนี้ มันก็จะหล่นมาเลย เพราะฉะนั้นต้องแบบลากขึ้นไปแล้วก็ ยกเมาส์มาวางให้ดี เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอ ยกไปอีก ทำไมง่ายจัง ทำไมง่าย What เชิญไปนั่ง เอ้า ผมชนะแล้วเหรอ <laughs> ไม่น่าเชื่อ ทำไมออนไลน์มันง่ายอ่ะ เห็นเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดมีใครชนะคือ คนที่เล่นต่อเนี่ยต้องรับน้ำหนัก แล้วก็ความยาวของดาบเพิ่มขึ้น หรือว่าไม่มีใครเล่น ผมก็เลยกลายเป็นคนเดียวที่ได้ เดี๋ยวไปลองในออฟไลน์ดู อ๋อ ยังหมุนได้ด้วยฮะ ตัวเป็นเหลี่ยมๆหมดเลยนะพวกนาย ไมค์ครับป่ะเนี่ย จะพาเราไปไหน รับรางวัลเหรอ <laughs> ขอบใจพวกนายมาก เย้ ขอบคุณ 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 แน่นอนผมแข็งแกร่งที่สุด ผมเก่งอยู่แล้ว ความมุ่งมั่นความตั้งใจเต็มเปี่ยม เรื่องดึงดาบแค่นี้สบายมาก ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน เรื่องแค่นี้เจ็บจอยมาก ขอบคุณมาก อ๋อ อันนี้คือคิงคนก่อน มามอบรางวัลให้ รับรางวัลเรียบร้อย เข้ามาข้างในยังมีอีกฮะ โอ้ cutscene ยาวมาก เยอะกว่าตอนที่เล่นเกมอีก นี่องค์หญิงเหรอ องค์หญิงหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เหมือนมันยังไม่โหลดมา ผมลองเล่นในออฟไลน์ดูหน่อย ออนไลน์มันง่ายเกิน ออฟไลน์จะเป็นยังไง ดึง นี่ไง โอ้โห อันนี้ดึงไม่ขึ้น อันนี้ดึงไม่ขึ้น โอ้เดี๋ยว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  มันต้องเลื่อนเมาส์ลงมานะฮะ ไม่ใช่เลื่อนสิยกลงมาแล้วก็ต้องดันขึ้นไปอีก อืม ที่เห็นมันเอียงซ้ายขวาเพราะว่าผมเลื่อนขึ้นไปแล้วมันไม่ได้ตรงนะครับ ตรงก้านยาวๆเนี่ยจุดที่วางที่ดีที่สุด ไม่งั้นมันจะหลุดออกไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอืม เออ มันดึงยากกว่าเดิม เมื่อกี้มันง่ายมาก คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยเออ มันลงไปได้ยังไงเนี่ยก้อนหินอันเล็กนิดเดียว ทะลุไปบนพื้นเหรอ ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมแข็งแกร่งอยู่แล้ว ความมุ่งมั่นเต็มร้อย ความตั้งใจเต็มเปี่ยมเรื่องแค่นี้จิ๊บจอย เรื่องแค่นี้จิ๊บจอย มันน่าจะหลุดออกมาได้แล้วนะ เสียงมันเหมือนมันเลื่อนออกมาแบบเยอะมาก แต่จริงๆแล้วออกมาแค่นิดเดียว อย่าหลุดจากกรอบสีเหลืองตรงนี้ โอ้ยเมื่อยนิ้วมากเลยฮะ มันเกร็ง เอออย่าอย่าอย่าเลื่อน ผมว่าดาบมันยาวเกินไปแล้ว ดาบมันยาวไปไหมเนี่ย อืม มันยังไม่หมดอีกเหรอ เออ เออเออ มันคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยนะ เอ้ยมืออย่าสั่นสิ ยกขึ้นมาดีๆผมเริ่มเริ่มเมื่อยมือแล้วอ่ะ มันเกร็งเกินเดี๋ยวแป๊บนึงพักแป๊บนึง อ้าว จะเสียเวลาไปดึงดาบทำไม มานั่งกินน้ำผึ้งด้วยกันก่อนสิ เกมเต่าเราก็เจอมาแล้ว พี่หมีกินน้ำผึ้งก็เจอมาแล้ว เกมนี้มันจะไปยากอะไร การที่เราลากยาวๆกับการที่เราลากแค่ทีละนิดเหมือนกันไหมเนี่ย เพราะว่าผมลากยาวไปเลยนะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เฮ้ยนิ้วชี้หลุดมันเกือบจะหลุดแล้วเมื่อกี้มือผมเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมดาบมันยาวจัง <laughs> ใครมาปักไว้เนี่ย ให้มันตรงให้มันตรง ให้มันตรง เอ้ยผมว่ามันเริ่มดึงยากขึ้นนะตรงนี้ มันขยับน้อยมากเห็นไหมเกมฝึกความอดทนฝึกความแข็งแกร่ง ฝึกความมุ่งมั่น มันต้องอย่างนี้ ซึ่งเหมาะกับผมอย่างมาก ดาบมันยาวแค่ไหนเนี่ยเออ เออ อืมเจอเลยต้นไม้แล้ว เจอเลยต้นไม้แล้วแถบสีเหลือง อ่าฮะ โอ้เรามาไกลเหมือนกันนะจากข้างล่างเมื่อกี้ ไม่ได้สังเกตเลยฮะ มันขึ้นมาเรื่อยๆ เฮ้ยอย่าอย่าสั่นเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมุมมันแคบลงครับ พอดาบอยู่สูงขึ้นมุมมันแคบลง เลื่อนดีๆเลื่อนดีๆ ยังไม่หมดอีกเหรอ มันไปถึงไหนเนี่ย มันเลยมาไกลแล้วนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย ดาบอะไรวะ <laughs> แล้วเรายืนยังไงเนี่ยดึงดาบอย่างนี้ ดาบมันสูงกว่าตัวเองเลยนะ โอ้ โอ้ยเมื่อยมือมากฮะ ผมปวดมือมาก แต่ต้องทนฝึกความแข็งแกร่ง ความอดทนความมุ่งมั่นความตั้งใจ อยู่ในเกมนี้ มันจะหมดหรือยังเนี่ย อืม อืม ไปถึงไหนไปถึงแสงข้างบนเหรอ ใช่ไหมน่ะ ใช่แน่เลยผมว่า โอ้โหมันอีก มันก็ไม่ไกลมากแต่ว่ามันแคบลง ที่จับมันแคบลง เตอโอ้โอ้ยนึกว่าร่วง ปวดมือมาก โอ้โห โอ้ โอ้เห็นไหมไม่พลาดทั้งสองรอบทำได้ทั้งสองรอบนะฮะนี่ไง ผมแข็งแกร่งมาก มุ่งมั่นมากมีความตั้งใจมาก เหมาะสมกับเกมนี้ ปวดมือ <laughs> ปวดมือจริงๆ โอ้เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย ผ่านมาได้ เออขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับมาอีกรอบหนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แน่นอนครับผมแข็งแกร่งอยู่แล้วครับผม ความตั้งใจเป็นเลิศครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ปวดมือมากเลยอ่ะโอเคครับ นี่คือเกมฟรีนะฮะบน Steam นะฮะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ